อยู่ไหน กินอาหารเม็ดลูก กินอาหารเม็ด ไม่มีปลาทู ปลาทูไม่มี ปลาทูไม่มี กินอาหารเม็ด เหลือง เหลือง กินอาหารเม็ด อยู่ไหนล่ะ มานี่มา โกรธแล้วเหรอ โกรธหลวงตาแล้วเหรอ กินอาหารเม็ดดิลูก กินอาหารเม็ด กินอาหารเม็ด อย่าไป จะกินแต่ปลาทู นอนเถอะไป ไปไหนมาล่ะ ทำไมอาหารเม็ดไม่อร่อยบ่ อาหารเม็ดไม่อร่อยบ่